สวัสดีจ้า วันนี้โรซ่าพามาชม ดอกเบญจมาศของเรา ดอกเบญจมาศที่บ้าน ดอกเล็ก เรียกว่าดอกจิ๋วก็ได้นะคะ แต่ก็สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าบานเต็มที่แล้วนะคะทุกคน วันนี้ที่เรามาถ่ายทำตอนเช้าประมาณ 10 โมงเช้าก็ยังมีน้ำหมอกอยู่นะคะ เกาะตามกลีบดอกไม้สวยๆจ้า ก็จะให้ดูชัดๆนะจ๊ะทุกคนจะเห็นความงามและความสดชื่นของดอกเบญจมาศของเรานะคะ ที่บ้านเราปลูกมีหลายสีเลยจ้า แต่วันนี้เราให้ดูสีขาวกับสีเหลืองนะคะทุกคน ดูแล้วก็สดชื่นอยู่ท่ามกลางดอกไม้นะคะ แล้วยิ่งวันนี้อากาศมีแดดด้วย ดอกไม้แล้วก็สดใสเป็นพิเศษเลยค่ะ มือไม้อาจจะสั่นไปนิดนึงนะคะ สวค่ะ สว อย่าว่ากันนะคะ ก็ดูไปตามความเป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะ หัวเราะก็ไม่ได้ หัวเราะก็สั่น เพราะฉะนั้นก็ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อย่าว่ากันเด้อ คิดว่าปีหน้าเราจะไปหามาอีกค่ะ จะไปหาสีสันที่สวยงามหวานๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะคะ ว่าสีหวานๆของเรามันมีสีอะไรบ้างเนาะ ปลูกครั้งเดียวนะคะทุกคน ปลูกครั้งเดียวไม่ต้องปลูกเยอะ เอ้ยไม่ต้องปลูกบ่อย ปลูกครั้งเดียวแล้วเขาก็ออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมทุกปีเลยค่ะ ต้นนี้โรซ่าก็ปลูกมาปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะคะ ก็ได้ชื่นชมทุกปีเลยค่ะ เรียกว่าลงทุนครั้งเดียวแต่ความสวยงามมาเต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ดอกของเขาก็มีน้ำค้างนะคะทุกคน แล้วมันก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามให้เขามาก ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำจากบ่อปลาของเรา ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการรับชมมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนโรซ่านะคะ วันนี้โรซ่าก็ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน